สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่วงเวลาแห่งการนมัสการของคริสตจักรกระบี่แบ๊บติสต์นะคะ ขอบคุณพระเจ้าสำหรับช่วงเวลานี้ที่เราทุกคนที่จะได้นมัสการพระเจ้าร่วมกัน ในฟิลิปปีบทที่ 4 ข้อที่ 6-7 กล่าวไว้ว่า อย่ากระวนกระวายในเรื่องใดๆเลย แต่จงทูลขอทุกสิ่งต่อพระเจ้า ด้วยการอธิษฐานและการอ้อนวอน พร้อมกับการขอบพระคุณ แล้วสันติสุขของพระเจ้าซึ่งเกินความเข้าใจ จะปกป้องความคิดจิตใจของท่านไว้ในพระเยซูคริสต์ พระเยซูไม่ได้บอกกับเราว่า พระองค์จะตอบทุกคำอธิษฐานของเราให้เป็นจริง แต่พระองค์ทรงบอกกับเราว่าเราจะได้รับสันติสุขในจิตใจเมื่อเราอธิษฐานกับพระองค์ ขอให้เราที่จะร้องเพลงนี้ด้วยการอธิษฐานต่อพระองค์ร่วมกันนะคะ
พระบิดา พระเจ้าแห่งฟ้าสวรรค์ ขอพระนามพระองค์เป็นที่ สรรเสริญบูชาพระเยซู เราร่วมคำอธิษฐาน ขอแผ่นดินพระองค์สำแดงเป็นจริง พระบิดา พระเจ้าแห่งฟ้าสวรรค์ ขอพระนามพระองค์เป็นที่สรรเสริญบูชาพระเยซู เราร่วมคำอธิษฐาน ขอแผ่นดินพระองค์สำแดงเป็นจริง ให้แผ่นดินพระองค์มาตั้งอยู่ท่ามกลางเรา ให้พระทัยพระองค์เป็นจริงในเรา ในสวรรค์นั้นเป็นเช่นไรให้แผ่นดินโลกเป็นไปอย่างนั้น ให้พระเกียรติเป็นของพระองค์พระเจ้านิรันดร์ พระบิดา พระเจ้าแห่งฟ้าสวรรค์ ขอพระนามพระองค์เป็นที่ สรรเสริญบูชาพระเยซู เราร่วมคำอธิษฐาน ขอแผ่นดินพระองค์สำแดงเป็นจริง ให้แผ่นดินพระองค์ ให้แผ่นดินพระองค์มาตั้งอยู่ท่ามกลางเรา ให้พระทัยพระองค์เป็นจริงในเรา ในสวรรค์นั้นเป็นเช่นไรให้แผ่นดินโลกเป็นไปอย่างนั้น ให้พระเกียรติเป็นของพระองค์พระเจ้านิรันดร์ อาเมน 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 ขอพระสิริและพระเกียรติเป็นของพระองค์ อาเมน อาเมน ขอพระสิริและพระเกียรติเป็นของพระองค์ อาเมน อาเมน ขอพระสิริและพระเกียรติเป็นของพระองค์ อาเมน อาเมน ขอพระสิริและพระเกียรติเป็นของพระองค์ ให้แผ่นดินพระองค์มาตั้งอยู่ท่ามกลางเรา ให้พระทัยพระองค์เป็นจริงในเรา ในสวรรค์นั้นเป็นเช่นไรให้แผ่นดินโลกเป็นไปอย่างนั้น ให้พระเกียรติเป็นของพระองค์พระเจ้านิรันดร์ ให้แผ่นดินพระองค์มาตั้งอยู่ท่ามกลางเรา ให้พระทัยพระองค์เป็นจริงในเรา ในสวรรค์นั้นเป็นเช่นไรให้แผ่นดินโลกเป็นไปอย่างนั้น ให้พระเกียรติเป็นของพระองค์พระเจ้านิรันดร์ ในสวรรค์นั้นเป็นเช่นไรให้แผ่นดินโลกเป็นไปอย่างนั้น ให้พระเกียรติเป็นของพระองค์พระเจ้านิรันดร์ ขอพระเกียรติและพระสิริเป็นของพระองค์พระองค์เจ้าค่ะเรามอบการนมัสการนี้ให้พระองค์ขอให้เราได้อธิษฐานร่วมกันกับพระองค์ ฮาเลลูยาทุกครั้งที่เรานมัสการเราก็จะได้รับกำลังใหม่ และยิ่งเรานมัสการมากขึ้นเท่าไหร่เราก็ยิ่งได้รับกำลังมากเท่านั้นเอเมนไหมคะ ให้วันนี้เราที่จะรับกำลังจากพระองค์ ให้เราที่จะสรรเสริญพระองค์ร่วมกันเพราะว่าเขาทั้งหลายที่รอคอยพระเจ้าจะได้รับกำลังใหม่เขาจะบินด้วยปีกเหมือนนกอินทรีเขาจะวิ่งและไม่อ่อนเปลี้ยเขาจะเดินและไม่เหน็ดเหนื่อย ฮาเลลูยา พระองค์เสริมกำลังขึ้นใหม่ ความอ่อนล้ากลายเป็นเรี่ยวแรง องค์พระวิญญาณเป็นความแข็งแกร่งอยู่ภายในจิตใจ ผู้ที่เฝ้ารอคอยพระเจ้า เขาจะบินดังนกอินทรี แม้ว่าจะล้มลงกี่ครั้งก็ยัง จะวิ่งไปพระองค์เสริมกำลังขึ้นใหม่ ความอ่อนล้ากลายเป็นเรี่ยวแรง องค์พระวิญญาณเป็นความแข็งแกร่งอยู่ภายในจิตใจ ผู้ที่เฝ้ารอคอยพระเจ้าเขาจะบินดังนกอินทรี แม้ว่าจะล้มลงกี่ครั้งก็ยัง จะวิ่งไปถึงเส้นชัย ฮาเลลูยา ผู้ที่หิวกระหายจะได้อิ่มหนำ ผู้ใดมีแผลเจ็บช้ำจะได้หายดี ผู้ใดที่ไร้จุดหมายจะพบความหวัง ผู้ใดที่เคยพลาดพลั้ง ได้เริ่มต้นใหม่ทรงเป็นความช่วยเหลือ เป็นความช่วยเหลือในยามต้องการ นำไปข้างหน้าในวันที่หมดหน ฐานพระองค์สร้างกำลังขึ้นใหม่ ความอ่อนล้ากลายเป็นเรี่ยวแรงองค์พระวิญญาณเป็นความแข็งแกร่งอยู่ภายในจิตใจผู้ที่เฝ้ารอคอยพระเจ้าเขาจะบินดังนกอินทรี แม้ว่าจะล้มลงกี่ครั้งก็ยัง จะวิ่งไปถึงเส้นชัย ผู้ใดที่หิวกระหายจะได้อิ่มหนำ ผู้ใดมีแผลเจ็บช้ำจะได้หายดี ผู้ใดที่ไร้จุดหมายจะพบความหวัง ผู้ใดที่เคยพลาดพลั้งได้เริ่มต้นใหม่เป็นความช่วยเหลือของเราทุกคน เป็นความช่วยเหลือในยามต้องการทรงนำเราไปข้างหน้า นำไปข้างหน้าในวันที่หมดหนทางพระองค์สร้างกำลังขึ้นใหม่ ความอ่อนล้ากลายเป็นเรี่ยวแรงองค์พระวิญญาณเป็นความแข็งแกร่งอยู่ภายในจิตใจ ผู้ที่เฝ้ารอคอยพระเจ้า เขาจะบินดังนกอินทรี แม้ว่าจะล้มลงกี่ครั้งก็ยัง จะวิ่งไปพระองค์สร้างกำลังขึ้นใหม่ ความอ่อนล้ากลายเป็นเรี่ยวแรงองค์พระวิญญาณเป็นความแข็งแกร่งอยู่ภายในจิตใจ ผู้ที่เฝ้ารอคอยพระเจ้า เขาจะบินดังนกอินทรี แม้ว่าจะล้มลงกี่ครั้งก็ยัง จะวิ่งไปถึงเส้นชัย แม้ว่าจะล้มลงกี่ครั้งก็ยังจะวิ่งไปถึงเส้นชัย แม้ว่าจะล้มลงกี่ครั้งก็ยัง จะวิ่งไปถึงเส้นชัย ฮาเลลูยา เราจะวิ่งไปถึงเส้นชัยขององค์พระเยซูคริสต์
ฮาเลลูยาสรรเสริญพระองค์มอบทุกสิ่งแด่พระองค์พระองค์เจ้าค่ะ ขอบคุณพระเจ้าสำหรับช่วงเวลานี้ที่เราได้นมัสการพระองค์ร่วมกันขอนี้เป็นสิ่งที่พี่น้องได้รับพระพรและก็ได้รับการเติมเต็มจากองค์พระเยซูคริสต์เจ้าช่วงเวลาต่อไปจะเป็นช่วงเวลาที่เราจะฟังเทศนาจากอาจารย์
ขอพี่น้องได้รับกำลังจากองค์พระผู้เป็นเจ้าครับ พี่น้องที่รักครับ พระเจ้าได้ทรงเรียกเรา ไม่เพียงแต่เพื่อจะให้เราทำในสิ่งที่จำเป็นต้องทำเท่านั้น แต่พระองค์ต้องการให้เราก้าวไปไกลกว่านั้นอีก นั่นคือสิ่งที่ผมอยากจะแบ่งปันและหนุนใจกับพี่น้องในวันนี้ในหัวข้อกิโลเมตรที่2วันนี้ผมอยากจะให้เราดูในพระธรรม มัทธิวบทที่5ข้อที่41ครับ พระวจนะของพระเจ้าพระเยซูคริสต์ได้กล่าวดังนี้ว่าถ้าใครจะเกณฑ์ท่านให้เดินทางไป1กิโลเมตร ก็ให้เลยไปกับเขาถึง2กิโลเมตร เมื่อพระเยซูตรัสถ้อยคำเหล่านี้ในเวลานั้นปาเลสไตน์ถูกโรมยึดครองมาร่วม100 ปีแล้ว ทหารโรมหรือทหารโรมันนี่นะครับก็มักจะสั่งให้พลเรือน ชาวยิวเนี่ยนะครับแบกสัมภาระให้ตน และพลเรือนเหล่านั้นก็จำเป็นต้องแบก สิ่งเหล่านั้นตามที่กฎหมายกำหนดไว้ระยะทาง1กิโลเมตร ตามกฎหมาย เขาจำเป็นต้องยอมที่จะแบกเพราะกฎหมายเขียนไว้ดังนั้น แต่แน่นอน เขาจะไม่ยอมแบกไกลกว่านั้น แต่ในบริบทตอนนี้ พระเยซูกำลังตรัสว่าผู้ที่ติดตามพระองค์ พวกเขาควรจะแบกเพิ่มอีก1กิโลเมตร พี่น้องที่รักครับหลักการของพระเยซูคริสต์คือ เราต้องทำดีกว่าที่กฎหมายกำหนดคุณสามารถจะเลือกระดับชีวิตได้ครับ ว่าอยากจะดูอยู่ในระดับไหน ระดับนรกเหรอครับ ตอบแทนความดี ด้วยความชั่ว มีไหมครับ คนในโลกนี้ที่อยู่ระดับนี้ เขาทำดีมาแต่เราก็ชั่วกลับ หรือเราจะเลือกระดับที่สอง คือระดับมนุษย์ ดีมาก็ดีกลับ มีเยอะไหมครับแบบนี้ ร้ายมาก็ ร้ายกลับครับ แต่ ถ้าคุณเลือกระดับสวรรค์ ก็คือทำดี ตอบแทน ความชั่ว และนั่นครับคือหลักการกิโลเมตรที่สองนั่นคือสิ่งที่พระเยซูตรัสให้สาวกของพระองค์กระทำ เราต้อง ไปไกลกว่ากิโลเมตรที่หนึ่ง พี่น้องที่รักครับ สิ่งเหล่านี้จะเปลี่ยนแปลงชีวิตของคุณเมื่อคุณอยู่ในกิโลเมตรที่สอง ชีวิตคุณจะเปลี่ยน เพราะว่ากิโลเมตรแรกคือ กิโลทาสครับ ทุกก้าวเดินที่คุณก้าวออกไปคุณจะเกลียดมันทุกก้าวบ่นทุกก้าวแต่ กิโลเมตรที่2คือกิโลเมตรยิ้มกิโลยิ้ม เพราะว่าคุณกำลังเดินไป ด้วยหัวใจที่เต็มเปี่ยมไปด้วยความรักของพระเจ้า คุณยินดีที่จะทำสิ่งเหล่านั้น คุณรักมัน ที่จะทำ พี่น้องครับ กิโลเมตรแรกคุณเป็นเหยื่อแต่เมื่อคุณเดินไปในกิโลเมตรที่2คุณคือ ผู้มีชัยชนะ พี่น้องครับและสิ่งเหล่านี้ คือพลังที่จะทำให้คุณประสบความสำเร็จ คนที่ประสบความสำเร็จในโลกนี้ทุกคนล้วนแล้วแต่อยู่ในกิโลเมตรที่2ทั้งนั้นแหละครับ ทำไม christian บางคนถึงไม่ประสบความสำเร็จในการอุทิศตน เพราะว่าพวกเขาเป็นพวกที่ออกไปก่อน ตั้งแต่พอสิ้นสุดกิโลเมตรแรกเขาก็ออกไปแล้ว พี่น้องครับบางคน ตั้งใจจะอ่านพระคัมภีร์อาจารย์บอกต้องอ่านพระคัมภีร์อย่างน้อยวันละ5นาทีนะ และเมื่อครบ5นาที เขาก็รีบที่จะ ออกไป หรือ เมื่อ คุณอธิษฐาน คุณอธิษฐานแบบคนหิวข้าวหรือเปล่าครับ เคยไหมขอบคุณพระเจ้าอาเมน คุณใช้เวลามากกว่านั้นกับพระเจ้าได้ไหมครับ การอธิษฐานคือช่วงเวลาแห่งความยินดีที่เราจะได้ใช้เวลาในการสามัคคีธรรมใกล้ชิดกับพระเจ้า พี่น้องครับอย่าเพียงแต่อยู่ในกิโลเมตรแรกเท่านั้น แต่จงก้าวไปในกิโลเมตรที่2ด้วย คนที่ประสบความสำเร็จในธุรกิจก็เช่นเดียวกันครับใช้แนวทางเดียวกันบางคนทำแค่สิ่งที่จำเป็นต้องทำเท่านั้น แต่วันนี้พระเยซู สอนพวกเราว่า เราต้องไปไกลกว่านั้น นั่นคือสิ่งที่จะทำให้คุณประสบความสำเร็จ ขอพระเจ้าอวยพระพรครับ